หนึ่งเลยนะผมที่คันนั้นไม่มีนะผมก็เป็นไฟบอกเกียร์ส่วนคันนี้จะมีไฟบอกเกียร์
นี่
นี่ ก็มาตามคำขออีกเช่นเคยนะผมมีคนดูขอมาว่าพี่ถ้าหา 2021 ได้เนี่ยคืออยากให้พี่ขี่ให้ดูหน่อยก็เป็นรถเวฟไอ110
อ่า
2021นะผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างจาก 2020 กันตรงไหนบ้างนะผมก็ผม110 LED 2020 เนี่ย คือที่มองเห็นต่างเลยเนี่ยคือมีอะไรบ้าง
ครับ
ก็ถ้ามองแบบว่าตาเปล่าจริงๆนะ ที่มันเหมือนกันเนี่ยน่าจะเป็นชุดสี มันจะเหมือนกันทุกคนเนี่ยคล้ายๆหรือว่าเหมือนวะ
อ๋อ
คิดว่าน่าจะเหมือนมาดูข้างหน้าดู 2020 แล้วก็มาดู
นี่
2021 นี่
เหมือนกันครับ
น่าจะใส่กันได้เลย จริงน่าจะใส่กันได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนคือแบบเตะตาเลย
คือ
รู้สึกว่ามันไม่เหมือนคือเครื่องมันคนละบล็อกกันนะดูอันนี้คือแข้งขวานะ ดูชุดหัวด้วยชุดหัวด้วยนี่ นี่
นี่นะครับ
อันนี้อยากจะบอกว่า ยืมเขามาเลยนะอันนี้คือยืมเขามาเลยนะเห็นคนดูแบบว่าอยากดู 2021 ก็หามาจนได้ทุกคน 2021 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็มาดูเครื่องบล็อกนี้อันนี้น่าจะเห็นคุ้นตาอยู่แล้วนี่
ใช่นี่ชุดหัวเป็นนี้
ก็เหมือนเดิมๆแหละเอาไงเดิมๆและอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเท่าที่ผมเห็นนะแล้วก็เท่าที่ผมสังเกตคือตัววัดความเร็ว
อ๋อ
รุ่นนี้มันจะอยู่ที่สเตอร์หน้ามันจะเป็นเหมือน MX มันจะอยู่ที่สเตอร์หน้าคือมันจะเป็นอย่างนี้ดู
อ๋อ
เห็นปะมันจะโล่งอย่างนี้
อ๋อ
มันจะมีเซ็นเซอร์วัดที่สเตอร์หน้านะครับผม
แต่ตัวนี้
ไมค์จะอ่อนจะแข็งก็อยู่ที่สเตอร์หน้าถ้าเพิ่มหน้าก็ไมค์จะแข็งแต่ถ้าลดสเตอร์หน้า1ฟันหรือว่าคือเอาง่ายๆสมมุติว่าข้างหน้าเขายืนมา14ใช่ป่ะถ้าเราลง13ไมค์อ่อนถ้าเราขึ้น15 ก็ไมค์แข็งแบบนี้เลยทุกคนนี่ของเดิมดูยัง
อ๋อ
อย่างนี้เลย
แบบนี้
เท่าที่ต่างนะแล้วก็ในเครื่องเนี่ยผมไม่มั่นใจนะคือเราไม่ได้รื้อไงแต่เท่าที่ผมไปดูไลฟ์สดมาเนี่ยช่างแบบว่าช่างสำนักดังๆที่เขารื้อแล้วก็ไลฟ์สดนะผมคือพวกคัดพวกอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันและอย่างหนึ่งรถคันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมลูกน่าอยู่ประมาณ47มิลป่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ใช่ครับ
ลูกเล็กชักยาวที่เขาเรียก ก็ชักจะยาวกว่าไอ้ช่วงชักเครื่องตัวเนี้ยประมาณเท่าไหร่นะ
อ๋อ
7-8 มิล
ใช่ครับ
ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะผมเข้าไปอ่านมานิดนึงแหละนะก็เผื่อแบบว่าเราอยากซื้อมาอะไรอย่างนี้เนาะอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเลยนะผมที่ผมมองเห็นนะเอามาดู คือเรือนไม้ นี่คือเรือนไม้นี่
อุ้ย โอ้
เรือนไม้เปิดมาจะเป็นอย่างนี้
โหอย่างล้
หนึ่งเลยนะผมที่คันนั้นไม่มีนะผมก็เป็นไฟบอกเกียร์ส่วนคันนี้จะมีไฟบอกเกียร์
ำนี่
นี่แต่ว่าลักษณะไม้เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะทุกคน
ครับ
ก็เผื่อว่าใครแบบอยากแปลงไปใส่คันแบบ2020อะไรเงี้ยเนาะก็อาจจะได้นะอันนี้คือผมเดานะทุกคนอันนี้คือผมเดานะ
ครับ
ตอนนี้ไมค์กี่โลแล้วเนี่ย
400แล้ว
เพิ่ง400เองเฮ้ยเพิ่ง400
ใช่
แสดงว่าคันมันยังดีอยู่ มึง
<laughs> ใจเย็น
วันนี้แหละ
รถเขารถเขา
ลองก็อยากจะลองเอาไปขี่แล้วผมก็นั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโครงมันจะไม่เหมือนกันโครงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโครงคู่คล้ายๆอย่างเงี้ยทุกคนนี่มันจะออกมาเป็นคู่
ครับ
คล้ายๆพวกโซนิกพวกแดดประมาณนี้
อ๋อคือโครงไม่เหมือนกันเลย
มันโครงมันจะไม่เหมือนกันก็ประมาณนี้เลยทุกคนไม่มั่นใจว่าท่อเนี่ยใช้แบบเดียวกันได้หรือเปล่านะเพราะว่าเรายังไม่ได้รื้อนะผมคือเรายืมเข้ามา
ครับ ครับ
เราก็เลยแบบว่าไม่อยากจะรื้ออะไรมากมายนะผมแต่ว่าดูแค่หัวเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนี่เห็นไหม
นี่
ลูกเล็กชักยาวเห็นเขาพูดกัน
เหมือนร้อย
เราก็ไม่รู้นะผมก็อ่านมาประมาณนี้แหละทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาลองออกไปขี่เลยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางอะไรดีทางไปนานเลยแล้วกันเพราะว่า เสี่ยงจัดทุกคนไม่อยากยกว่ะ อยากรู้ว่ามันจะขนาดไหนนะผม2021ไป
เราจะไปลองกันเส้นเดิมอีกเช่นเคยนะผมเส้นที่เราหมอบกันเป็นประจำนี่มาเส้นนี้ทีไรก็จะพูดประโยคนี้ทุกทีนะทุกคนก็ หลังจากที่ได้ขี่ออกมาเมื่อกี้นะผมคือจะบอกว่าผมเพิ่งเคยขี่นะผมเพราะว่าน้องผมเนี่ยเป็นคนเอารถมาให้ก็เป็นเพื่อนของน้องผมนั่นเองนะผมเนี่ย feel ของการใส่เกียร์เนี่ยคือจะบอกว่านุ่มมากโคตรนุ่มนะผมมันจะไม่เหมือนตัว 2020 ของผมนะ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยคือโอ้มันก็จะขี่มาใกล้วด คือถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย feel มันจะแบบว่าแข็งๆ ถ้าเอาไปเทียบกับตอนที่แบบว่าเดิมๆเลยนะมันก็คนละอย่างกันนะทุกคนเหมือนตัวนี้มันจะเป็นรังคลัตช์แบบ125บาทนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะผมเท่าที่ผมแบบว่า เคยดูไลฟ์สดช่างที่แบบว่าเขาแกะรุ่นนี้นะผมก็จะประมาณนี้แหละทุกคนคือมันนุ่มอ่ะเกียร์มันนุ่มมากอ่ะ เนี่ย ไงโคตรนุ่มนะผม top speed ยังไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ขับแต่น้องผมบอกว่าหมอบมาเมื่อกี้ ยังไงก็ตัด ก็จะมานี้ก็นั่นแหละทุกคนก็ขออนุญาตเจ้าของรถแล้วนะผมก็อยากได้มาถ่ายเล่นอยากได้มาลองขี่อะไรเงี้ยผมเผื่ออนาคตแบบว่า เราซื้อเพราะว่าผมก็อยากได้แล้วผมชอบเวฟ สมัยก่อนก็ยกแต่เวฟนี่แหละแบบว่าอยากได้ตลอสักคันแบบคือไม่โหลดไม่อะไรอย่างงี้นะผมอยากได้แบบว่า คืออยากได้แบบว่าไว้ยกล้อเล่นสักคันอะไรมานี้นะผม เดี๋ยวลองมาไล่เกียร์แล้วกันว่า1 2 3 4เนี่ย มันตัดเท่าไหร่นะครับผมอันนี้คือรถเดิมๆ standard เลยนะไม่เพิ่ง400โลเองเดี๋ยวเราลองมันแบบว่าลากเกียร์1 2 3 4ว่ามันตัดเท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวไปเจอกันเส้นเดิมเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าระยะทางก็อีกประมาณ 200-300 เมตรอ่ะก็อยู่กันที่เส้นเดิมอีกแล้วผมก็เส้นที่เรามาหมอบกันเป็นประจำหรือว่าเส้นที่แบบว่าไม่ค่อยจะมีบ้านคนนะผมตรงยาวไปยันนู่นเลยเนาะก็จะลองมาจับ GPS ดูนะผมแล้วก็ไล่เกียร์ดูว่า1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4เนี่ยมันตัดอยู่ที่เท่าไหร่ในสเตอร์เดิมเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเดิมสเตอร์เข้ามาเนี่ยมันเท่าไหร่นะผมเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้แงะเพราะว่ามันไม่ใช่รถเราเนาะแต่ถ้าเป็นรถอยู่ที่บ้านเราเนี่ย ไม่เกิน2 วันนะน่าจะเละเลยทุกคน <laughs> ก็เอามาขี่ก็ขี่ชิวๆแล้วกันนะผมก็เดิมทั้งคันเลยเอาง่ายคือเหมือนออกศูนย์น่ะ เดิมทั้งคันเดิมยันกระจกทุกคนก็จะมาลองจับ GPS กันดูว่าได้สักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ขี่มาแล้วแหละก็รู้ว่าตัดแต่ว่า ไม่รู้ว่าตัดเท่าไหร่ใน G ไงเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบจับ G นะผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะผม2021 110i ไหวหรือเปล่า <laughs> คันนี้ไหวหรือเปล่า <laughs> โล่งแล้วทุกคนก็ไปเลยแล้วกันนะผมไป คืออยากจะบอกว่าเสียงเครื่องนี่เงียบมากถ้าเทียบกับไอ้ตัวนี้นะผมคือจำ feel ได้แหละตอนที่ออกมาแรกๆไอ้คันนี้ยังไงก็เงียบกว่าจริงแล้วก็ feel การใส่เกียร์โอ้โหคนละเรื่อง มาดิ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งตัดเกือบ40เกียร์สอง60 60หน้าไมล์นะ ไป เกียร์สาม เกียร์สาม80กว่า เกียร์สี่ก็ต้องงอบ <laughs> ไป ไป โอ้ยขึ้นเร็วอยู่ รถเดิม <laughs> โอ้ยตัดแล้ว ประมาณนี้ทุกคน หน้าไมล์ ประมาณเกือบ110ตัดแล้ว ก็ตัดเร็วอยู่ดิ ตัดเร็วอยู่นะ ขึ้นไวด้วย ตัดโคตรเร็วอ่ะ ถึงตรงนี้ตัดแล้วอ่ะ พัตเตอร์เบอร์อะไรวะเดี๋ยวดู G ดิดู G ดิ ฟ้า G ได้97 G ได้97ถ้าเดิมคันนี้มามันเท่าไหร่นะประมาณ100กว่า100นิดๆนะ ประมาณนี้แหละทุกคนก็อย่างว่ามันรถเดิมนะถ้าไปลงสเตอร์อะไรก็ มาได้แหละ แต่ มันต้องโดนแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ทุกคนผมชอบเกียร์มันนะแล้วก็เครื่องมันนิ่มมากอะแล้วก็เกียร์มันนุ่มอ่ะ <laughs> กูว่าน่าจะได้เป็นศูนย์ฮอนด้าว่ะ <laughs> อยากลองยกไง ข้างหลังโล่งไงอยากลองยกว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอที่ทางไปนาอีกเช่นเคยนะผมเราก็อยู่ทางไปนาแล้วนะครับผมก็ข้างๆแบบว่าซ้ายขวานี่ก็มีแต่ไร่แต่นานะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองมายกล้อดูแล้วกันว่า feel การยกล้อเนี่ยจะเป็นยังไงผมคิดว่าน่าจะขึ้นนะแต่ว่าผมไม่ได้ขับรถแบบว่าเดิม standard มานานแล้วนะ น่าจะได้ดึงแบบแรงหลายเติบ นี่ไงผู้สาว LED อ่ะ เดี๋ยวขอไปว่ารอรถโล่งๆก่อนทุกคน มาแบบว่าแค่ sample นะไม่ได้แบบว่ามายกแบบจริงๆจังๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันรถเขานะเราจะแบบว่าถลุงเลยก็ไม่ได้นะทุกคนนะ <laughs> sample เอ๊ะ2021 โอ้ ไม่ไหว บอกแล้ว2020ไม่ไหว ทุกคนก็ก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ยก็ ทางเดิมนะผมทางไปนาก็เดี๋ยวจะลองยกสักหนึ่งซิงเกิลแล้วกัน คือลากยาวไม่ได้หรอกเพราะว่า 110i เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าน้ำมันน้อยเนี่ยมันจะลากยาวไม่ได้ทุกคนมันจะอ้อมันจะแบบนี้นะ โอเคทุกคนน้องผมเนี่ยรู้จักกับเจ้าของรถแล้วก็คุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยว่าจะลองเอามาขี่อย่างนี้อย่างนี้นะผมมาก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะผมขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะผมโอ้แม่งเฟี้ยวจัดระบบคลัตช์โคตรดีแถมเกียร์โคตรนุ่มอ่ะ ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผม